สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการพบหมอรามานะคะ ช่วงถอดเสื้อกาวน์ของเรานั่นเองค่ะ อยู่กับเคมจิรายุจูทัพพุทธินะคะ อีกหนึ่งชั่วโมงเต็ม คุณผู้ชมที่อยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพนะคะ เช่นเคยค่ะ ถามได้ทุกโรคทุกเรื่องและทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นในบนหน้าจอเลยนี่นะคะ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ถึง ห้า นะคะ โทรเบอร์ไหนไม่ติดก็ลองสลับเบอร์ดูได้ เรามีสองหมายเลขนะคะ เอาละและอาจารย์หมอของเราวันนี้พร้อมที่จะตอบทุกคำถามกันแล้วนะคะ ต้อนรับกันเลยค่ะ อาจารย์แพทย์หญิงอรพิชญา ไกรฤทธิ์นะคะ จากภาควิชาอายุรศาสตร์ และอาจารย์นายแพทย์ศิวดลวงศ์ศักดิ์จากภาควิชาออร์โธปิดิกส์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ทั้งสองท่านค่
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ะ
ับ
ะ
นี่เลยนะคะ ถามได้ทุกโรคทุกเรื่องจริงๆนะคะ เอ่อ เรื่องของปัญหาสุขภาพส่วนตัว ปัญหาเรื่องของการทานยา หรือว่าวันนี้นะคะ อาจารย์ศิวดลอยู่กับเราแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของกระดูกนะคะ ปวดข้อปวดเข่าปวดหลัง ปวดสะโพกนะคะปวด
ปวดไหล่
<laughs> ทุกอย่าง
ปวดคอ
<laughs> โทรมาปรึกษากันได้เลยนะ นี่เรียกว่าเป็น เอ่อ ปัญหา
วันนี้จัดมาพิเศษค่ะ
ยอดฮิต อืม ใช่ค่ะ
เพื่อทุกคนไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานหรือวัยสว
ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
อ่ะ ก็รีบโทรเข้ามานะคะ เรามีทีมงานรับสายหลังไมค์ตลอด หนึ่งชั่วโมงเต็ม อ่ะ เรามาประเดิมคำถามจากแฟนเพจกันก่อน แต่ว่าระหว่างนี้นะคะ ระหว่างที่อ่านคำถามเนี่ย ก็โทรมาได้เลยนะคะ และอาจารย์หมอของเราก็จะตอบหน้าไมค์ให้สดๆเลยนะคะ คำถามนี้ค่ะ คุณผู้ชมบอกว่าไปประสบอุบัติเหตุล้มตกบันไดค่ะ แล้วคุณหมอเอ็กซเรย์และขยับขาวินิจฉัยว่าเอ็นหัวเข่าหลังขาดให้ใส่เฝือกประมาณ หก สัปดาห์ แต่เคยทราบมาว่าถ้าเอ็นขาดต้องผ่าตัด ตอนนี้ก็เลยเครียดมากกลัวเดินไม่ได้ กลัวกลัวเดินไม่ได้เหมือนปกติที่ผ่านมานะคะ ก็เลยอยากจะทราบว่าการรักษาจะเป็นอย่างไรต่อไป จริงๆแล้วจำเป็นต้องผ่าตัดไหม แล้วเอ็นเนี่ยจะต่อกันได้หรือเปล่านะคะ นอกจากนี้ยังถามเพิ่มเติมนะคะ ว่าจะกลับมาเดินได้ปกติไหม ด้วยการรักษาแบบใส่เฝือกแบบนี้นะคะ แต่ปกติเขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้เล่นกีฬาแรงๆอยู่แล้วออกเอ่ออยากให้เดินแล้วก็ทำงานได้ปกติออกไปไหนมาไหนได้สะดวก ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการจัดลูกโป่งค่ะ แล้วก็ขายของอาจจะต้องมีเอ่อยืนแล้วก็เดินทั้งวันอยู่บ้างอ่านะคะอันนี้เป็นคำถามเป็นข้อมูลนะคะอาจารย์
ครับ
ขอตะไว้ก่อนนะคะอันนี้เดี๋ยวให้อาจารย์อาจารย์ศิวดลของเราได้ตอบคำถามนะคะ แต่ขอไปรับสายคุณผู้ชมทางบ้านกันก่อนค่ะ คุณมีจากกรุงเทพค่ะ สวัสดีค่ะคุณมีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้
สวัสดี
เอ
า
ค่ะ
อดิฉันเอ่อเห็นโทรทัศน์เอ่อออกเรื่องของรามานะฮะ ตอนนั้นคุณหมอประกรณ์นี่ไง
ค่ะ ค่ะ
โฆษณาว่าทางรามาเขาจะมีการคลินิกเจ็บปวดใช่ไหมคะ แล้วก็การฉีดเนื่องจากว่ากระดูกสันหลังทับเส้นเนี่ย
อ๋อ
แล้วจะมีการฉีดซีเมนต์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อยากจะทราบว่าการฉีดซีเมนต์ณปัจจุบันนี้หายปวดแต่ว่ามีอาการชามาก
อื
ครับ
ชาชาแบบเดียวกันที่ตอนนั้นทับเส้นเอ่อเจ็บขอโทษนะ
ม
เจ็บตั้งแต่แก้มก้นลงมาถึงโคนขาลงมาถึงข้างๆน่องเลยค่ะ
ค่ะ
ก็แต่ว่าเริ่มแรกการชานะชาตั้งแต่หัวนิ้วโป้งก่อน แล้วก็นี่อุ้งเท้าเดี๋ยวนี้ขึ้นมาถึงข้างบนแบบเดียวกันที่ทางทางเขาก่อนที่ปวดกระดาษเอ่อกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ
อืม
ครับ
อยากจะทราบว่าคลินิกทางรามาเนี่ยเขาคราวก่อนนั้นที่คุณหมอประกรณ์เอ่อโฆษณามานะคะบอกว่ามีการคลินิกเจ็บปวดใช่ไหมคะแต่ดิฉันไม่ปวดแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเอ่อชามากกว่า
ค่ะ ชาแทนอืม
ค่ะ แล้วจะคลินิกอันเดียวกันหรือเปล่าคะ
ได้ไหม แก้ไขด้วยคลินิกเราได้ไหมค่ะ
อันนี้มันมีมีหลายประเด็นนิดนึงนะครับ เท่าที่เท่าที่ฟังคุณมีมาหนึ่งคือเรื่องความเจ็บปวดใช่ไหมครับ
เจ็บปวดเดี๋ยวนี้ไม่เจ็บปวดแล้วค่ะปวดมาประมาณหกเจ็ดปีก่อนค่ะปวดทรมานมากๆเลย
ก็ ครับคิ
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็แล้วก็รักษาหายแล้ว
ครับผมคือคลินิก
หลังจากนั้นไม่กี่ปีก็เริ่มชาณปัจจุบันรู้สึกว่าชามากยิ่งขึ้น
ครับผมผมผมไม่แน่ใจนะครับคือคลินิกระงับปวดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอาจารย์ทางด้านทางด้านวิสัญญีแพทย์นะครับเป็นคนดูแลจะดูแลคนไข้ในกลุ่มที่มีอาการ
วิสัญญีใช่ไหมคะอาจารย์
ปวดใช่ไหมคะ
เจ็บปวดเรื้อรังใช่ครับเจ็บปวดเรื้อรังหรือว่าเจ็บปวดรุนแรง
ค่ะคราวก่อนก็เจ็บปวดรุนแรงมากค่ะแต่นี่หายแต่ชาเนี่ยเอ่อคลินิกเดียวกันหรือเปล่าคะ
นะครับ อ่าใช่ครับ โอเค อันนี้อาจจะอาจจะเป็นคนละคลินิกแล้วนะครับเพราะว่าเรื่องของกระดูกทับเส้นนี่อาจจะเป็นเรื่องของหมอกระดูกเป็นหลักนะครับแต่ว่าประเด็นมันมีอยู่นิดนึงตรงที่ฉีดซีเมนต์นี่มันคนละประเด็นกับเรื่องของกระดูกทับเส้นนะนะครับ
อืม อืม
ชิ
เพราะคราวก่อนนะเห็นเห็นเห็นคุณหมอประกรณ์เอ่อที่พาไปทัวร์หรือไงเขาบอกก็เอ่อดูที่คลินิกทับเส้นนะฮะแบบเดียวที่อาการของดิฉันเคยเป็นแต่ก่อนนะคะ
อ่าฮะ ครับ ครับ ครับคือฉีดซีเมนต์นี่ส่วนใหญ่เรารักษาคนไข้ที่เป็นโรคกระดูกพรุน
อืม อ
อ๋อค่ะ
ที่กระดูกืมี
ม
เสริมให้แน่นขึ้น
การทรุดตัวลง นะครับใช่ครับ
แต่แต่นี่ทับเส้นค่ะของดิฉันเนี่ยเอ่อตอนนั้นทำ
ถ้าทับเส้นนี้ส่วนใหญ่เราจะฉีด
อาร์ ไอ มาแล้วนะฮะ
ยิ่งยิ่งถ้าปวดหรือชาเราอาจจะมีการฉีดเพื่อบล็อกเส้นประสาทนะครับอันนี้ได้ผลดีในปัจจุบันเราทำกันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อื
หรือคะ
ใช่ครับแต่
ม
เอ่อแล้วแล้วอย่างเงี้ยฉีด
ถ้าว่าไม่มีอาการปวดเนี่ยมีอาการชาอย่างเดียวส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เราจะแนะนำการดูแลตัวเองแล้วก็ทานยาระงับระงับอาการชาสักเล็กน้อยผมว่าก็ไม่ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดนะครับ
อื ม
นะครับ
หรือคะเมื่อกี้
ตอนตอนตอนคนไข้เดินเนี่ยครับมีการอ่อนแรงของขาไหมครับมีการชาหนักๆมากขึ้นต้องจนต้องนั่งพักบ้างไหมครับ
ค่ะ
ก็ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าดิฉันใส่ supporter นะคะมันจะมันจะช่วยเดินได้นาน
ครับ ครับเดินเป็นสักสองร้อยถึงห้าร้อยเมตรเดินไหวไหมคะ
อืม
โอ้ไหวค่ะอย่างนี้ยังไหวอยู่
โอ้งั้นสบายมากเลยครับอย่างนี้สบายมาก
แต่แต่ณปัจจุบันนี้มันรู้สึกมันชาเริ่มมากเป็นมากขึ้นมาถึงถึงถึงต้นขาแล้ว
ครับผม ครับผม
ทีนี้เรื่องชานี่จะรักษายากกว่าตอนปวดไหมคะ
อืม
อาชาเนี่ยมันเป็นการกระทบกระเทือนของเส้นประสาทนะครับ
อืม
จริงๆอาการชาเนี่ยโชคดีแล้วที่ไม่ปวดนะครับ เพราะความปวดมันทรมานมากกว่า
อืม
มากกว่าอืม
ใช่ค่ะตอนนั้นทรมานมากแต่หายหายปวดแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวนี้พอหลายปีผ่านมาก็กลายเป็นอาการชาแล้วก็ชายิ่งขึ้นยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม ก็อาจจะมีการระคายเคืองเส้นประสาทสักเล็กน้อยอะครับ พวกนี้กลุ่มพวกนี้รับประทานยาก็เพียงพอนะครับ
อืม
เหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อไม่ไม่เกี่ยวกับกระดูกทับเส้นแล้วไปต้องฉีดซีเมนต์เพื่อจะไม่ให้หายชาเลยคะ
อา ไม่เกี่ยวกันครับ ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวเหรอฮะ
ครับผม
อืม
โอ้แต่มันชามากเดี๋ยวนี้ชาทั้งสอง
นะคะ
<chuckles>
เท้านะคะทั้งสองข้างแล้ว
ครับ
อื
ด้วย
ครับ
ม
คือถ้า แต่ถ้าอาการมันเป็นมากขึ้นลองมา มาให้คุณหมอตรวจดู ดูกำลังกล้ามเนื้อสัก สักเล็กน้อยนะครับ การกระดกนิ้วเท้า
อืม
กระดกข้อเท้านะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจเราก็
กระดกได้สบายมากค่ะ
เราก็จะเอกซเรย์คอมพิวเตอร์ดูว่ามันกดเยอะไหมนะครับ
อืม <clears throat> ค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าไม่ปวดเนี่ยส่วนใหญ่คุณหมอก็ยังไม่แนะนำผ่าตัดกระดูกหลังนะครับ
อืม
นะครับ
อ๋อที่ที่ฉีดซีเมนต์นี่ไม่เกี่ยวกับผ่าตัดเลยค่ะ
ที่ฉีดซีเมนต์ก็คือเป็นเรื่องของโรคกระดูกพรุนนะครับ คนไข้น่าจะเป็นกระดูกทับเส้นซึ่งเป็นคนละโรคกัน
อ๋อเข้าใจว่าเป็นโรคเดียวกัน
ครับ
เหรอคะ
อืม
ใช่ครับ
แล้วแล้วอย่างนี้ถ้าดิฉันไปหานี่คุณจะหาระบบประสาทหรือว่าระบบไหนคะ
มาที่แผนกกระดูกและข้อได้เลยครับ
กระดูกและข้อ
Orthopedics ได้เลย
ครับ
ได้เลยเหรอคะ
ครับผม
ค่ะ
อ๋อขอโทษนะพอจะทราบไหมคะว่าต้องทานยานี่ทานต้องทานต่อเนื่องไหมคะ
ต่อเนื่องครับ พวกนี้ทานระยะยาวครับ
โอ้เหรอฮะ
ส่วนใหญ่นะครับ
แล้วแล้วถ้าสมมติว่าผ่าตัดไม่หายใช่ไหมคะ
อืม
ผ่าตัดก็ ก็ต้อง ต้องดูก่อนว่าสาเหตุของการกดเส้นประสาท ถ้าการผ่าตัดสามารถเอาส่วนนั้นออกมาได้ อาการส่วนใหญ่ก็จะดีขึ้นครับ ดีขึ้น
อืม
อ๋อดิฉันเขาเห็นหมดฉีดซีเมนต์ง่ายนิดเดียวก็เข้าใจว่าไปฉีดซีเมนต์มันก็จะจะช่วยจะช่วยได้
<chuckles>
อืม
มันจะได้ไม่ชา
ครับ คือต้องเข้าใจว่าการกดเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันมี มี มีพยาธิสภาพ ไม่ว่าจะเป็นเส้นเอ็นข้อต่อที่มันกดเส้นประสาท งั้นการฉีดอะไรไปเพิ่มเติมเพื่อลดการกดนี่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เราก็ต้องผ่าตัดเอาส่วนที่มันกดออก
อืม อืม
ใช่ไหมครับ
อ๋อ
ค่ะ ดังนั้นฉีด
ค่ะ
อะฮะ
ซีเมนต์ก็จะเป็นการแก้ไขกระดูกพรุน่นะคะ
ใช ใช่ครับ
อ๋อเห็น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 บอกว่าฉีดซีเมนต์แล้วแก้ปวดแล้วก็เข้าใจว่าเออ
อา
<chuckles> อาจจะคนละโรคกันนะครับนะ
ก็จะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
นะคะคุณนี
ค่ะค่ะ
ยังไงลอง เอ่อ ปรึกษาคุณหมอทางด้านกระดูกอีกครั้งหนึ่งเนาะ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นนะคะ
อ๋อค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณหมอทั้งสองท่านด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ยินดี
ค่ะ
ขอบคุณพิธีกรผู้สวยด้วย
ค่ะ
<chuckles> ขอบพระคุณมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นี่แหละนะคะ ก็ เอ่อ คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านเวลาปรึกษาเรื่องของการผ่าตัดเนี่ย ก็
อืม
มักจะถามว่ากลัวการผ่าตัดไหม ไม่ผ่าได้ไหม คือถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ เนี่ย คุณหมอก็จะไม่
ครับ
ไม่อยากผ่าตัดให้คนไข้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วแต่โรค แล้วแต่อาการวินิจฉัยว่าจะต้องออกมาเป็นอย่างไรนะคะอาจารย์คะ
ใช่ครับ ครับ
อะ ไปที่สายคุณวินัยค่ะ จากสมุทรปราการค่ะ สวัสดีค่ะคุณวินัยคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่
สวัสดี
เอ่อเรียน
ะ
ค่ะ
ปรึกษาเรื่องคอเลสเตอรอลนะครับ
ได้
ค่ะ
เอ่อตอนนี้ผมอายุหกสิบสามนะครับ
เลย
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อทำบอลลูนกับใส่ stent ไปเมื่อสักหกเดือนที่แล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วคุณหมอให้กินยาลดไขมันอยู่นะครับแล้วตอนนี้คอเลสเตอรอลรวมตอนนี้มันร้อยสี่สิบสาม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เอช ดี แอล สามสิบเจ็ด
ค่ะ
อืม
แอล ดี แอล direct นะฮะแปดสิบหกคุณหมอบอกว่า
ค่ะ
อืม
ถ้า เอช ดี แอล สูงกว่านี้อีกหน่อยก็จะ ไม่ต้องกินยาลดไขมัน ตอนนี้มีทางทำไงให้ไอ้
ค่ะ
เอช ดี แอล มันสูงขึ้นมั้งครับ
เอช ดี แอล ทำให้สูงได้ด้วยวิธีเดียวคือการออกกำลังกายค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็คือออกกำลังกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งออกกำลังกายหมวดที่เราเรียกว่าออกกำลังแบบใช้ออกซิเจนหรือ
อืม
ครับ
Aerobic Exercise ค่ะ ก็คือการเดินนะคะ พอเหนื่อย หรือการปั่นจักรยาน หรือจะว่ายน้ำก็ได้ ก็คือเหนื่อยแบบชนิดที่เรายังพูดได้ค่ะ
ครับ
แต่ว่าไม่อาจจะเป็นคำๆตอบได้อย่างเงี้ยนะคะ ประมาณสามสิบ
ครับ
นาทีต่อวัน ประมาณ สามถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ
ครับ
ซึ่งการออกกำลังเนี่ยต้องทำอย่างสม่ำเสมอ
อืม
เอช ดี แอล ถึงจะค่อยๆขึ้นอย่างช้าๆนะคะ
โอ้
ค่ะ
เออตอนนี้วิ่งอาทิตย์ละสามครั้ง
ค่ะ
รวมๆประมาณสองชั่วโมง
ค่ะ
ค่ะ ก็อาจจะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเป็น สี่หรือห้า ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ
สี่ถึงห้าครั้งอ๋อ
ค่ะ แล้วลองค่อยๆวัดดูอีกที
อืม
เอช ดี แอล จะเป็นตัวที่เพิ่มยากอะนะคะ เพราะว่านอกจากเรื่องของเอ่อปัจจัยการใช้ชีวิตเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของปัจจัยเสี่ยงในแง่ของเอ่อพันธุกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อ๋อ
คือบางบ้านเนี่ย เอช ดี แอล ก็จะต่ำอยู่แล้ว ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงหนึ่งของ
อืม
โรคหัวใจและหลอดเลือดที่คุณวินัยเป็นอยู่ค่ะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยการออกกำลังอย่างสม่ำเสมอเนี่ยเราแนะนำให้ทำอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ ครับ ตอนนี้ที่วิ่งวิ่งมายี่สิบปีแล้วฮะ
อืม
เอช ดีแอล
ค่ะ
มันก็อยู่ประมาณนี้ฮะไม่ถึงสี่สิบสักที
มันมันอาจจะกระตุ้นไม่ขึ้นเท่าไหร่ แต่การออกกำลังสม่ำเสมอเป็นสิ่งที่ควรทำค่ะ
ครับ
ถึงแม้ว่า เอชดี
อ๋อ
แอล จะไม่เพิ่มขึ้นก็ตาม
อ๋อแต่ว่าลดอาการปัจจัยเสี่ยงลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แต่ แอล ดี แอล ดีอยู่แล้วนะคะ แอล ดี แอลต่ำกว่าร้อยนี่ถือว่า
อืม
อ๋อคงจะเป็นที่กินยามั้งครับ
ใช้ได้เลยค่ะ
อ่า
อ๋อทานยาควบคุม
ค่ะก็อาจจะค่อยๆลดลดยาลงได้อะนะคะแต่อาจจะเก็บไว้นิดหน่อย
ตอนนี้ประวันละสิบมิลลิกรัมมั้งครับครับ
ค่ะ
อืม
ดีค่ะ ดี เพราะฉะนั้นแสดงว่าพฤติกรรมสุขภาพที่ทำอยู่เนี่ยดีอยู่แล้วค่ะ
อืม นะ
อ๋อต้องต้องออกแรงเพิ่มอีกหน่อย
ค่ะ ออกเพิ่มอีกสักนิดนึงค่ะมันอาจจะขึ้นได้ถึง
ครับ
สี่สิบ สี่สิบ นิดหน่อย แต่ปกติ
อ๋อ
เอช ดี แอลเป็นตัว
ยังไม่เคยเห็นเลขสี่เลยครับ
เอช ดี แอล เป็นตัวที่เพิ่มยากโดยเฉพาะถ้ามีพันธุกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ
อ๋อครับครับ
อืม
ค่ะ
นะคะ
อ๋อครับงั้นขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีค่ะ
ค่ะ แหม นะคะ เป็นกำลังใจให้นะ แม้จะทำบอลลูนใส่ stent มาแล้ว แต่ว่า
ต้องถือว่าดูแลตัวเองดีมากนะคะใช่ค่ะ
เออ นะคะ ออกกำลังกายวิ่งนะคะ ทุก ๆ สัปดาห์เลยนะคะ
ค่ะคือบางครั้งเนี่ยพอผู้ป่วยทำบอลลูนใส่ stent ไปสักระยะใหญ่ๆ แล้วเนี่ยค่ะ บางทีลืมทำพฤติกรรมสุขภาพ
ครับ
ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาหลอดเลือดอุดตันเนี่ยกลับมาได้อีกค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นพฤติกรรมสุขภาพเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องทำนานมากๆ
ค่ะ
แล้วก็ หกสิบสาม แล้วยังวิ่งได้อยู่นี่ถือว่า
เก่งมากเลยครับ
ข้อเข่าดีมากนะคะ
สุดยอด
อาจารย์ศิวดลปกติเนี่ยหลัง
<laughs> ครับ
หกสิบ
เออ
ไปแล้วนี่วิ่งเป็นเรื่องลำบากใช่ไหมคะ
ผมได้ยิน การออกกำลังกายที่อาจารย์แนะนำเหมือนกับผมแนะนำคนไข้ข้อเข่าเสื่อมเลยครับ การวิ่งเหยาะๆการ
ใช
ปั่นจักรยานแล้ว
อืม
่
ก็ว่ายน้ำ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
นะคะ
เพราะว่าจริงๆแล้วในชาวสวนี่ก็ต้องเสี่ยงอยู่แล้วกับปัญหา
<laughs> ครับผม
อืม
ข้อเข่าที่จะได้รับการบาดเจ็บง่าย
กระดงกระดูก
ครับ
ค่ะนะ
ค่ะแต่ถ้าวิ่งมานานๆอย่างนี้นี่โอเคเลยใช่ไหมคะ
ได้ครับ
อ้อ
เพราะ
ดีดี
วิ่งมา
ข้อเข่า
มากเลยครับ
นานแล้วด้วย
จะฝึกมาก่อนแล้วตั้งแต่ยังหนุ่มๆ
ใช่ใช่ครับ
อื้อฮือนะคะ
อยู่ จะทนกว่าคนสูงอายุทั่วไปที่ไม่เคยออกกำลังมาก่อนค่ะ
โอ้โฮ นี่นะคะ ก็เป็น เอ่อ แบบอย่างที่ดีทีเดียวนะคะ
ใช ค่ะ ต้องให้ห้อยป้ายคนไข้ตัวอย่าง
ครับ
อ่าถูกต้องนะคะ
ผู้ป่วยตัวอย่าง
มารับมอบที่อาจารย์อรพิชญาได้เลยนะคะ
<laughs>
คุณวินัย <laughs> เดี๋ยวมาจริง
เวลาเวลาใครทำพฤติกรรมสุขภาพดีๆก็จะต้องมีรางวัลให้ค่ะ
ครับ
บอกว่านี้เป็นคนไข้ตัวอย่างประจำวันค่ะ
อ้อ โอ้โห นะคะอ่ะ
<laughs>
คุณผู้ชมคะ อยากจะปรึกษานะคะ เรื่องของคอเลสเตอรอล เรื่องของความดันนะคะ ก็โทรมาปรึกษากันได้ โรคประจำตัวยอดฮิตต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของกระดูกนี่นะคะ วันนี้ใครที่บอกว่าเจ็บปวดทรมานเหลือเกิน เหมือนกับสายแรกของเรานี่นะคะ ก็โทรมาคุยกันก่อนนะคะ แนวทางการรักษามีหลายรูปแบบก็แตกต่างกันไปนะคะ อ่ะ เราไปที่สายคุณผู้ชมทางบ้านกันต่อนะคะ คุณสมนึกค่ะ จากราชบุรีนี่ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ส
ะ
สวัสดีครับ
วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
เชิญเลยจ้า
อยากจะปรึกษาถามคุณหมอศิวดลหน่อยค่ะ
ค่ะ
ครับ
คือคุณหมอคะฉันไปพาหัวเข่ามาเมื่อวันที่สามสิบมกรานี่แหละค่ะ ทีนี้
ครับ
อืม
ฉันขับรถมาได้สามสี่วันเนี่ยมันจะมีปัญหาไหมคะแต่ยังไม่บวมยังไม่ไม่หายบวมนะคะ
ครับ
แต่มันขับได้อะมันพอขับได้แต่กลางคืนก็เสียว มันจะดีไหมมันจะพอได้ไหม
<chuckles> ส่วนใหญ่หลังหลังผ่าข้อเปลี่ยนผิวข้อเข่าเทียมเดือนหนึ่งก็
อ๋อ
ทำได้นะครับ คนไข้
อ๋อ
คนไข้ผ่าเข่าข้างไหนครับ
นี่ผ่ามาสองข้างเลยค่ะ อีกข้างหนึ่งผ่ามาสองปี อีกข้างหนึ่งเพิ่งจะได้เดือนสาสองเดือนนะคะ
ข้างที่ผ่าล่าสุดนี่ข้างไหนครับ
อืม
ข้างน่าจะเป็นข้างข้างฝาค่ะ มันต้องเหยียบคลัตช์เหยียบไอ้ไอ้คันเร่งเหยียบไอ้นั่น
อ่า ที่หมอกำลังจะถามนี่คือใช้รถอะไรครับ
อืม
คือถ้าผ่าข้างซ้ายแล้วใช้เกียร์ออโต้ไม่มีปัญหา
ใช่ อ๋อค่ะใช้ใ
แต่อันนี้
<laughs> แต่
ช้ธรรมดาก็
ใช้ธรรมดาใช่ไหมครับโดย
ไม่เหมือนเกียร์ธรรมดาใช
ค่ะ
ทั่วไป่ประมาณเดือนหนึ่งถ้าถ้ากำลังกล้ามเนื้อกลับมาได้ดีเดินได้ดีนะครับ คือเดินปล่อยไม้ได้หมอก็แนะนำยอมให้ขับรถได้
โอ้ค่ะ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 
นะครับแต่ว่าแต่ว่าเรื่องของความรู้สึกเรื่องของแรงในการเหยียบอะไรพวกนี้ต้องต้องระวังนิดหนึ่งเพราะช่วง
อืม
โอ้ค่ะ
แรกๆบางทีเราจะควบคุม
เหมือนกับกล้ามเนื้อยังไม่ฟิตใช่ไหมคะ
กล้ามเนื้อยังไม่ไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับ
โอ้ โอ้ค่ะค่ะ
นะครับ
อืม
แต่มันยังบวมอยู่นะคุณหมอยังไม่ไม่เป็นไรนะคะ
เรื่องบวมหลังผ่าเข่านี้เป็นธรรมชาตินะครับ มันจะอยู่กับเราไปสามถึงหก
โอ้ค่ะค่ะ
เดือนได้เลยครับ ไม่ต้องกังวล
โอ้แต่มันมันเสียวกลางคืนรู้สึกเสียวฉันเพิ่งขับหัดมาขับได้สามสี่วันแล้วแต่กลางคืนรู้สึกเสียวเสียวอีตรงที่ว่าเหมือนเขาเปลี่ยนแล้วนะ
ครับ ครับ
ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ฟังจากเสียงดูคนไข้น่าจะเป็นคนไข้ที่คล่องตัวพอสมควรนะครับใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะค่ะ
ทำโน่นทำนี่
ค่ะค่ะ
<laughs>
อ่า
นี่อืม
อ่างั้นขอบคุณมากเลยค่ะคุณหมอค่ะขอบคุณค่ะ
ทำได้ครับทำได้ครับ แต่อย่าขับไปไกลมากนะครับ เอาใกล้ๆหน่อยนะ
ค่ะค่ะขอบคุณ
คร
ค่ะ ขัอบคุณค่ะ
บ
คุณสมนึกนะคะ จากราชบุรีนี่นะคะ แฟนคลับของรายการเรา
จริงๆ แอบขับไปแล้ว เพิ่งมาถามคุณหมอ
ขับไปแล้วขับได้สามวันแล้วครับ
ว่าตกลงตกลงขับได้หรือเปล่า ก็แบบโถคุณสมนึกน่าโทรมาถามก่อนขับ <laughs> เอาใช่ใช่ใช่วันนี้มีแขกพิเศษมาใช่
เออ ก็อาจารย์ศิวดลไม่มาทุกวัน ถ้าอาจารย์ศิวดลมาทุกวันดีเลยนะคะใช่
ครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ่ะก็นี่แหละค่ะแนะนำแต่
สรุปว่าขับได้ค่ะให้คุณ
ขับได้
ว่าก็
ป้าสมนึกขับต่อไปค่ะ
ครับขับได้
ขับต่อไปแต่ใกล้ๆหน่อยนะคะไม่ควรระยะทางไกลนะคะ
ครับผม
อ่ะไปที่สายคุณคณิษฐาค่ะ จากสมุทรปราการ สวัสดีค่ะ คุณคณิษฐาค่ะ
ค่ะสวัสดีคุณหมอทั้งสองท่านและคุณพิธีกรนะคะ
ค่
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะอยาก
ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เรียนถามคุณหมอว่าอ่าดิตอนนี้ดิฉันอายุหกสิบเจ็ดแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อเพื่อนๆหลายคนบอกไปตรวจมวลกระดูกมาแล้ว เขาก็ทานยาอะไรกันไปตามเรื่องตามคุณหมอสั่งอะนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าดิฉันยังไม่เคยเคยตรวจแต่ข้อมือตอนนั้นไปตรวจตรวจครั้งหนึ่งที่โรงพยาบาลเอกชนนะนะคะเขาไปเขาก็ตรวจข้อมืออย่างเดียว
ครับ
แล้วก็บอกว่ากระดูกยังใช้ได้อยู่เขาว่าอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่ก็ก็ให้ทานแคลเซียมธรรมดา แต่ตอนนี้มันผ่านมาตั้งเกือบสิบปีแล้วไม่เคยตรวจเลย
อื
ครับ
อยากจะเรียนถามคุณหมอว่า
ม
ไปตรวจตอนเนี้ยเขาบอกว่าตรวจสามส่วนเนี่ยนะคะ
ครับ
เขาตรวจแบบไหนอะคะเขาใช้เครื่องมือพิเศษหรือว่าเอ็กซเรย์ธรรมดาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
เครื่องเครื่องเครื่องมือที่คนไข้เคยตรวจเฉพาะบริเวณข้อมือมันจะเป็นเครื่องมือที่เอาไว้ตรวจคร่าวๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งถ้าเราตรวจเจอเราก็จะส่งตรวจผ่านเครื่องมือใหญ่ๆที่จะมีตามโรงพยาบาลที่ขนาดใหญ่นิดนึงนะครับ
ค่ะ
เราเรียกเครื่องเด็กซ่าส่วนตรวจสามส่วนเนี่ยครับก็คือ ส่วนหนึ่งก็คือข้อมือส่วนที่สองก็คือกระดูกสันหลังส่วนเอวนะครับแล้วก็ ส่วนที่สามก็คือเป็นข้อสะโพก แต่ความน่าเชื่อถือเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่บริเวณหลังกับสะโพกมากกว่านะครับ
อ๋อ
อันนี้คือคือการตรวจตามมาตรฐานเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าเกิดว่า ผ่านมาสิบปีแล้วผมก็แนะนำให้ไปเช็คนิดนึง นะครับดูว่ามวลกระดูกเราเป็นกระดูกบางหรือกระดูกพรุน
อืม อืม
นะครับ
อ๋อ
ค่ะ
นะครับ
เพราะว่า อ่า อาจจะเป็นแค่กระดูกบาง อาจจะยังไม่พรุนใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้ก็ไปที่โรงพยาบาลธรรมดาอย่างเงี้ยได้ใช่ไหมคะ
โรงพยาบาล
ที่อย่างโรงพยาบาลเอกชนธรรมดาแบบไม่ไม่ไม่ใช่ที่เขาตรวจมวลกระดูกโดยเฉพาะอะไรอย่างนี้
อ่าลองโทรไปถามโรงพยาบาลที่ที่เราจะไปก่อนก็ได้ครับว่าเขามีเครื่องตรวจมวลกระดูกที่เป็นมาตรฐานหรือเปล่านะครับ
อืม
อ๋อค่ะเรียกว่า
อืม
นะครับ
เครื่องตรวจมวลกระดูกมาตรฐานเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ใช้
โอเค
D D E X A อะครับเป็น DEXA scan อะนะครับ
อ๋อ D E X เหรอคะ
อืม
D E แล้วก็ X แล้วก็ตัว A ครับผม
อ๋อโอเค
เด็กซ่าสแกนค่ะ
ครับผม
คุณคณิษฐา
อ๋อโอเคค่ะ
นะครับอันนี้จะมาตรฐานนะครับความน่าเชื่อถือจะสูงมากแล้วก็ตรวจบริเวณเน้นบริเวณสะโพกกับหลังเป็นหลักนะครับ
อ๋อ
โอเคค่ะ
ครับผม
อืม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณคณิษฐา แหมเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะคะอาจารย์
ครับ
แล้วก็ เอ่อ ยังห่วงใยสุขภาพในเรื่องของกระดูก ไม่ได้ตรวจมาตั้ง สิบ กว่าปีแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
คะ ไปตรวจเช็คสักครั้งหนึ่งนะคะ จะได้ เอ่อ รู้ว่าเราต้องระมัดระวังตัว หรือว่าต้องทานยาแคลเซียม วิตามินดีเพิ่มเติมหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
นะคะ ไปที่ค่ะอาจารย์
ที่ที่แนะนำให้ตรวจสามจุดเพราะว่าเราจะเห็นว่าคนสูงอายุเวลาล้มสามจุดเนี้ยสามตำแหน่งจะเป็นปัญหา
อืม
หักบ่อยที่สุด
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ตรงไหนบ้างคะอาจารย์
ข้อมือนะครับข้อมือแล้วก็กระดูกหลังที่ทรุด
ข้อมือ
ที่ฉีดซีเมนต์นะครับก็คือรักษา
อืม
ใช
กระดูกพรุนที่หลั่งแล้วก็ข้อสะโพกหักที่ส่วนใหญ่เราต้องเปลี่ยนข้อสะโพก
ค่ะ อืม
ก็จะเป็นสามจุดที่เราต้องต้องตรวจ
นะคะ ค่ะ
นะครับ
นะคะ ต้องสแกนสักหน่อยนะคะ สามจุดสำคัญนี้นะคะ
ครับ
ไปที่สายคุณสมนานะคะ จากเชียงใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เจ้าสวัสดีเจ้า
คุณสมนาเจ
สวัสดี
สวัสดี้
า
สวัสดี
ค่
ค่
เจ้าเ
ะ
ะ
เจอเลยเจ้า
จ้า อาจารย์ ป้าไปตรวจมวลกระดูกมา แล้วทีนี้กระดูกบาง แล้วก็ยังพูนด้วยค่ะ
พรุนด้วย
อาจารย์แล้วก็อ่าคุณหมอเขาแนะนำให้ฉีดฉีดอะไรนะฉีดยา
ครับ
ปีละครั้งอะค่ะอาจารย์
ครับ
อืม
เอ่อเขาโอ้ยาอันนี้มันแพงเหรอคะอาจารย์เข็มตั้งหมื่นกว่าบาท
ใช่ครับ เข็มละหมื่นประมาณหมื่นสามหมื่นสี่ประมาณนี้ครับ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
คุณหมอ
อืม
เอ่อต้องฉีดฉีดแล้วต้องกินด้วยใช่ไหมคะกินแคลเซียมด้วยไหมคะ
คือคือแคลเซียมกระดูกโรคโรคทางกระดูกบางหรือพรุนเนี่ยแคลเซียมกับวิตามินดีนี่จะเป็นยาพื้นฐานนะครับ อันนี้ต้องทานแน่นอน
อ๋อค่ะ
ต้องทานแน่นอน
ค่ะค่ะ
ส่วนยายาฉีด
อืม
บางคนใช้ฉีดปีละครั้ง บางคนกินสัปดาห์ละเม็ด
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้คือยาป้องกันนะครับ ป้องกันเวลาเราล้มแล้วไม่ให้กระดูกหัก
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับ จริงๆไม่ได้ไม่ใช่ยาที่รักษาเพื่อเพิ่มมวลกระดูกซะโดยตรงทีเดียว แต่เป็นยาที่ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุล้มนิดนึง
อืม
โอกาสเสี่ยงในการหักของกระดูกจะน้อยลง
อืม กระดูกแข็งแรง
อ๋อเหรอคะ
นะครับ
ขึ้น
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับ
และ
อืม
ถ้าถ้าเราฉีดไปปีละครั้ง
ครับ
แล้วเราต้องต้องกินยาแคลเซียมด้วยไหมคะ
อ๋อ ต้องกินแน่นอนครับ แคลเซียม
อ๋อเหรอคะ
ทานทานวันวันละเม็ดเป็นอย่างน้อยนะครับทานต่อเนื่อง
อ๋อ
ต่อ
นะครับ
เหรอคะ
เนื่องอืม
ครับ
อ๋อแล้วแล้วฉีดนี่เราเราไปฉีดที่โรงพยาบาลหรือว่าจะฉีดที่คลินิกคะ
ส่วนใหญ่เนี้ยยาตัวนี้ต้องฉีดที่โรงพยาบาลนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับผม ยามันค่อนข้างแพงนะครับ
อ๋อ
หมื่นกว่าบาท
อ๋ออ๋อใช่ใช่
อืม
<chuckles>
อ๋อฉีดที่โรงพยาบาลแล้วฉีดเขาฉีดเข้าที่ไหนคะอาจารย์
ใช่ ก็เข้าเส้นเลือดดำครับ
ใช่ไหมคะบริเวณแขน
อ๋อฉีดที่แขนเหรอคะ
ได้ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะแต่แต่ทำให้กระดูกทำอะไรนะคะอาจารย์ไม่
อืม
ก็ทำให้เรากระดูกเราแข็งแรงขึ้นนะครับ
ให้กระดูก อ๋อค่ะค่ะ
แข็งแรงขึ้น
อ๋อ
นะครับ
กระดูกให้เราแข็งแรงขึ้น
แต่ไม่
ครับ
และ
ได้เพิ่มมวลกระดูก ใช่ไหมคะอาจารย์
อ๋อ
ก็มีผลเพิ่มได้บ้างเล็กน้อยนะครับ
เพิ่มได้บ้าง
อ๋อเหรอ
มันหยุดการทำงานของ
อืม
เออ
ของ
อาจารย์ป้าเป็นกระดูกทรุดข้างหลังอะค่ะอาจารย์เคยถามอาจารย์หลายมาครั้งหนึ่งแล้ว
เซลล์บางตัว ครับ ครับ
ค่ะ
กระดูกทรุดข้างหลังแหละมามีปัญหาไหมคะ
ถ้าไม่ได้มีอาการล้มแล้วทรุดเจ็บปวดพวกนี้ไม่เป็นไรนะครับ
อืม
ค่ะค่ะ
หรือไม่ได้มีอาการชากล้ามเนื้อบริเวณขาอ่อนแรงพวกนี้
ค่ะค่ะ
สบายมากครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ
ค่ะ
มันก็พวกนี้เวลาเราเป็นกระดูกพรุนกระปล้องคือความความสูงของปล้องกระดูกมันก็จะค่อยๆลดลงทรุดตัวลงทรุดตัวลง
ค่ะ
อืม
เป็นทีละเล็กละน้อย
อ๋อถ้า
ค่ะ
ความสูงลดลงไหมครับ
ถ้าถ้า
ตั้งแต่เมื่อเทียบกับสาวๆ
<laughs> ลงค่ะ
กี่เซนครับ
เหรอ
ลงไปกี่เซนครับ
เออลงไปหลายเซนนะคะ
อื
<laughs> เนี่ยครับ
ม
เราก็จะมีปล้องกระดูกหลังค่อยๆทรุดตัวลงเล็กน้อยนะครับ
อ๋อเหรอคะ
เป็นทุกๆปล้อง
ถ้าถ้าเราฉีดยาแล้วมันมันมันก็จะไม่ทรุดแล้วใช่ไหมคะ
ก็จะน้อยลงครับ น้อยลง
อ๋อ เหรอคะ
ครับ
ทีนี้จะไม่ได้ไม่ได้เตี้ยแล้วเนาะ
อืม
<laughs> สำคัญที่สุดคือ
น่ารัก
กลัวไม่สวยค่ะ
กลัวไม่สวยน่ารักมากค่ะคุณโสภณา
เออ
<chuckles>
ที่สำคัญคืออะไร
แต่ที่
อ๋อ
คะอาจารย์
ที่สำคัญกว่าแคลเซียมและยาฉีดคือระวังการล้มนะครับ
ค่ะ
เออ
อ๋อเหรอคะ
อันนี้สำคัญที่สุด
แล้วก็ออกกำลังด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็ออกกำลังกาย
ค่
อ๋อเหรอ
นะครับ
ะกล้ามเนื้อพยุง
คะ
ออกกำลัง
อ๋อ
กระดูกใช่ไหมคะ
กายใช่ครับ
อาจารย์
อาจารย์
ป้าเดินเดินมากๆมัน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 ปวดตรงเอวอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะแล้วเพราะอะไรคะอาจารย์
ปวดเอวเดินมากๆไม่เป็นไรครับคนเดินเยอะก็ปวดเยอะอยู่แล้วครับ
อ๋อ
ต้องออกกำลังกล้ามเนื้อหน้าท้องด้วย
ปวดเอวปวดกระหลังกระดูกมันเนี่ยค่ะแล้วทีนี้นั่งนานๆถ้าไม่พิงนะมันก็ปวดค่ะอาจารย์เป็นเพราะอะไรคะเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นธรรมชาติแหละครับเพราะว่ากล้ามเนื้อเราอาจจะยังไม่แข็งแรงมากนะครับเหมือนที่อาจารย์แนะนำ ออกกำลังกล้ามเนื้อหน้าท้อง
เหรอคะ อ๋อกระแมวท้อง
พักหนึ่งออกกำลังกล้ามเนื้อหลังพักหนึ่งพอข้างหน้าด้านหลังมันแข็งแรงสมดุลเราก็
อืม
ก็จะปวดน้อยลง
จะ ปวดน้อยลงนะครับเดิน
อ๋อแล้วมัน
อืม
ได้ดีขึ้น
แล้วมันจะหายไหมคะอาจารย์เนี่ย
อาการไหนครับที่จะหาย
อาการปวดอะค่ะ
อ๋อถ้าออกกำลังกายอย่างที่อาจารย์แนะนำนี่ดีขึ้นครับดีขึ้นแน่นอน
ค่ะ อ๋อเหรอคะที่ขแมวท้องเหรอคะ
ครับ เขม่าท้องเกร็งหน้าท้องนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วถ้านอนหงายก็เกร็งหน้าท้องแล้วก็กดหลังส่วนเอวลงให้ชิดพื้นนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ก็จะเป็นการบริหารทั้งด้านหน้าและ
ค่ะ
นะ
ด้านหลัง
แล้วหัวต้องหนุนหมอนไหมคะ
อืม
หัวไม่ต้องครับ
อ๋อไม่ต้องหนุนหมอนนอนราบไปเลย
อาจจะยกบางคนทำยากนะครับบางคนอาจจะต้องยกคอขึ้นนิดหนึ่ง
อืม
อ๋อเหรอคะ
แล้วถึงจะ
ไม่มีแรงกดลงไป
ใช่ไม่มีแรงกดลงไป
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
โอ้ป้าหนุนหมอนไม่ได้สิเนาะไม่ต้องหนุนหมอนให้เวลาเราทำอ่ะ
<laughs> น้อยๆก็ได้ครับเอา
<chuckles>
นั่นเหรอ <laughs> อ๋อเหรอคะ
ทำยังไงก็ได้ให้มันสบายคอแต่ก็บริหารหลังเป็นหลักนะครับ
อ๋อค่ะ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 
ค่ะ
แล้วอะไรอีกนะ
น่ารักมากเลยครับ
คิดว่าจะถามอะไรโอ้เจ้า
น่ารักมาก <chuckles> อยากสวย
<laughs>
<laughs> เออเจ้าเจ้า
นี่ เพราะฉะนั้นต้องเขมวต๊องนะเจ้า
<laughs> อยากให้งามเจ้าให้งาม
<chuckles>
<laughs> โอ้เท่าอยากงาม
ทุกครั้งทุกครั้งที่ผมออกรายการจะมีสาวชาวเหนือโทรมาตลอดเลย
สาวเจ้าเหนือตลอดเลย
กะเจ้าเจ้า <laughs> ป้าโทรมาบ่อยเจ้า
นี่นี่ หา หาสะใภ้ให้ทางนี้ด้วยนะคะ
เออเจ้าเจ้า
<laughs>
<laughs>
โอ้น่ะจะไปหาอาจารย์นะเนี่ยอาจารย์หล่อจังเลย
โอ้
นี
ขอบคุณค่ รับ
<chuckles> ค่ะ
<laughs> อาจารย์มาเชียงใหม่เนาะมากินแค่หมูไส้อั่ว
ได้ครับ
ได้เลยค่
อ๋ออาจารย์มา
ได้ครับส่วนให
ะ
บอกป้าด้วยนะคะ
ญ่ขึ้นไปปีละครั้งอยู่แล้วครับ
ค่ะค่ะค่ะแต่ละทุกต้องต้องไปฉีดโรงพยาบาลไม่ฉีดคลินิกไม่ได้เนาะ
นี่นะคะ
อ่า
อืม
เท่าที่ผมทราบเท่าที่ผมคุยอยู่มีบางคลินิกที่เขามียาแบบนี้อยู่แล้วก็มีการดูแลจาก
อ๋อเหรอคะ
อืม
พยาบาล
อ๋อ
การดูแลหลังฉีดสักครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงถ้าคลินิกทำได้ก็ฉีดได้ครับ
อ๋ออย่างนี้
นะครับตอนนี้
อืม
ป้าต้องไป
ที่เชียงใหม่เท่าเท่าที่ผมคุยล่าสุดเมื่อปีที่แล้วมีบางคลินิกทำได้คนไข้ลองลองถามกับคุณหมอดูได้
ค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
อ๋ออย่างนี้เรา
เนาะ
นะครับ
ก็ทำทำที่ที่โรงพยาบาลดีกว่าเนาะ
ครับผม
เปรียบเทียบราคาด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะเออโรงพยาบาลก็บอกค่ะไม่ไม่เกินหมื่นสี่อะค่ะ
ครับผม
อ๋อ
หมื่นสามกว่า
นะ
ครับครับ
ที่สำคัญอย่าล้มอย่าล้มนะจ๊ะ
อ๋อหมื่นสามกว่า เจ้าขอบพระคุณจัดนักอาจารย์
เจ้า เจ้า
ค่
ขอบพระ
ยินดี
ะ
ยินดีค่
เจ้า
เจ้า
ะ
<laughs> สวัสดีเจ้า
<chuckles> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น่ารักมากๆนะคะเออ
น่ารักมากเลยค่ะ
รายการของเรานี่มีคุณผู้ชมชมทั่วประเทศเลย
อาจารย์ชอบตรงนี้แหละ
ครับ
นะ
ฉีดยาแล้วจะไม่เตี้ยอีกใช่ไหมคะ อยากสวย
<laughs> อยากสวย
<laughs>
ชอบมากเลยค่ะอาจารย์
และที่สำคัญ อาจารย์แนะนำเพิ่มเติมกับขมแมว ขมแมวท้องใช่ไหมคะ
ใช
ครับ
ทีนี้หน้าท้องแบน
่
แบน
ด้วย
ค่
ราบ
สวยกว่า
ะ
สวย
ใช
เดิม
แน่นอน
่ ใช
<chuckles> สวย่ครบสูตรนะคะเอาละค่ะ
ใช่ ค่ะ
ก็แนะนำคุณผู้ชมท่านอื่นๆด้วยนะคะ ที่อยากจะดูแลเรื่องของเอ่อกระดูกบริเวณหลังนะคะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
วิธีการก็ทำให้กล้ามเนื้อบริเวณหลังเนี่ยช่วยอวบอุ้มกระดูกจะได้แข็งแรงมากขึ้นนะคะเอาละค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปพักกันก่อนครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าเรากลับมาตอบคำถามคุณผู้ชมกันต่อนะคะ แต่ว่าสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะโทรเข้ามาจองคิวระหว่างที่เราพักเบรกเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาได้ เพราะว่าเรามีทีมงานรับสายหลังไมค์ตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ